สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง กับช่องยายดวนชวนกินเที่ยว มื้อนี้นะ ยายดวนมีเรื่องเล่าในตำนาน มาเล่าให้พี่น้องฟัง ตำนานผีห้วยส้มป่อย ตำนานนี้กะ เล่ามาจากพ่อตาสิงห์ พ่อตาสิงห์คนอยู่บ้านแหละพี่น้องเราก็อายุแปดสิบกว่าปีแล้ว ยายดวนก็ไปหาถาม มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ไปหาถามเอาเรื่องเล่าต่างๆแหม เราก็เลยเล่าให้ฟัง เราว่ามีหลายเรื่องอยู่เดะ เรื่องผีสมัยแต่ก่อนนี่ก็มี แต่ยายดวนก็สิก็สิเล่าเป็นเรื่องไปแต่ละมื้อแต่ละวันให้พี่น้องฟังเนาะ เรื่องผีห้วยส้มป่อยนี่ สมัยก่อนน่ะเราไปเลี้ยงควายเราว่าไปกับหมู่แล้วเป็นบ่าว ไปเลี้ยงควายนี่ ไปนำโคกไปฮอดห้วยส้มป่อย แต่ว่าก็จักอยู่ไสห้วยส้มป่อยยายดวนก็บ่เคยเห็นแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ห้วยส้มป่อย ปัจจุบันนี้ สมัยแต่ก่อนที่มันเป็นป่าเนาะ ไปนี่แล้วว่ามันสิเป็นป่าเป็นดงมันก็สิเป็นห้วยห้วยเป็นห้วยขึ้นไปแบบว่า เป็นห้องเป็นห้วยนี่แหม ขึ้นไปทั้งเหนือลงมาทั้งใต้ก็เป็นห้วยเพิ่นเอิ้นห้วยส้มป่อยน้ำก็สิไหล พากันไปนี่ ไปปล่อยควายอยู่โคกเนาะ มันเป็นโคกกันติดกับคลอง ก็สิมีเถียงนาคนอยู่เลาะนั่นล่ะ ก็พากันนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวตอนเที่ยงแล้วว่ากลางวันแสกๆเด้นี่ เสียงอันเสียงไหนี่แหม เสียงคนดีดไหแหมอยู่ในดอนอยู่ในป่า มันนี่ก็พากันนั่งฟัง มันนี่เสียงไหน่ะแหม ดัง มาทางฝั่งห้วยพี่แหมทางห้วยส้มป่อยพี่แหม ก็เลยว่า เอ้าเสียงไหอิหยังซะมาดังคล้ายๆลักษณะ ไหมันดังมัน คนคล้ายๆว่าคนลากคนอุ้มแหม อันไปไปนำตามอันเสียงเสียงไหดังน่ะแหม บัดนี้กินข้าวอิ่มล่ะ ก็เลยพากันนั่งนั่งสังเกตว่า เสียงไหดังอยู่ไส ไปไปมื้อแรกนี่ เราเล่าให้ฟัง บัดนี้ไปหยุด ไปหยุดอยู่อั่นหม้องห้วยส้มป่อยเราว่า หยุดก็บ่มีเสียงหยังเดะเสียงไหเสียงหยังก็บ่มีหยุดอยู่ห้วยส้มป่อยนั่นล่ะ บัดนี้พอแต่ค่ำก็พากันไล่ควายกลับขึ้นมา มื้อหลังไปอีกมื้อที่สองนี่ไปอีก ไปก็ไปปล่อยควายเลี้ยงนั่นล่ะ ไปเลี้ยงมันก็มีมีห้วยส้มป่อยเนาะ ยามควายอยากน้ำก็มากินน้ำก็ขึ้นไปปล่อยโคกคือเก่า บัดนี้ เสียงแหม เสียงคือจั่งคนกลิ้งไหนี่เลาว่า กลิ้งไหออกมาจากป่า เลาก็เลยเหลียวเบิ่งกับหมู่ เหลียวไป บ่มีบ่มีฮอดอิหยังเดะบ่มีเสียงหยัง มาเหลียวเห็นไหตั้งอยู่อั่นอยู่ห้วยส้มป่อยนี่แหมมันสิเป็นไหซองเลาว่า ไหซองนี่ไหมันเป็นไหน้อยเดะไหสูงเลาว่าพี้ล่ะเพียงเอว ไหซองสมัยแต่กี้พี่น้องแหม อันเราเราเล่าให้ฟังเนาะ พาไหสูงสูง ทีนี้ก็เลยพากันสิมาเบิ่งว่าไหหยัง พากันเดินมา เพิ่นปล่อยควายไว้โคกเดะ เดินมา ไหนั่นกลิ้ง กลิ้งลงห้วยแหม ไหนั่น กลิ้งเองเดะ ล้มลงแล้วก็กลิ้งเลาว่า กลิ้งลงห้วยเลยห้วยส้มป่อยนี่ เลยพากันโดดโดดน้ำลงไปงมเบิ่งเบิ่งไหอิหยังน่ะแหม ไปงม หาไหบ่เห็นไหบ่มีไห ขนาดมันเป็น มันเป็นหน้าหน้ามันเป็นหน้าฝนเดะมันเป็นหน้าแล้งน้ำก็จะขอดแล้วเลาว่าบ่มีไหบ่เห็นไห เห็นไหกลิ้งลงใส่ห้วยคักคักเลาเว้าเห็น กับหูกับตานี่ จะจะเลย ไหนั่นกลิ้งลงมาเลยลงใส่ห้วยน้ำน่ะแหม พากันไปงม บ่มีฮอดไหจักหน่วยบ่มีฮอดอิหยังเลยมีแต่น้ำกับอั่นขี้ตมอยู่หั้น ก็เลยพากันขึ้นมา ขึ้นมามันค่ำเนาะก็ไล่ควายกลับบ้าน บัดนี้มื้อที่สามไปอีกเดะไปเลี้ยงควายคอกเก่าหั้นล่ะ ไปเลี้ยงบัดนี้ ตอนเช้านี่ ไปแล้วฮอดไปเห็นไหตั้งเลยตะไหหน่วยเก่าน่ะพี่น้องเลาเว้า ไหหน่วยเก่าไปตั้ง ตั้งอยู่อั่นข้างห้วยอั่นส้มป่อยนั่นแหม ก็พากันปล่อยควายเข้าโคกเดะ กินหญ้าเพกมาเล็มหญ้าเพกหญ้าเพกอ่อนอ่อนนั่นแหม บัดนี้ก็ปล่อยเข้า สิพากันมาเอาไห สิมาเบิ่งไห เดินยังบ่ทันได้ถึงไหพร้อมพี่น้อง ไหนั่นล้มลง กลิ้งลงห้วยห้วยส้มป่อยหม้องเก่านั่นแหม ก็พากัน ลงน้ำแล้วบัดนี้ ไปงมหาไหบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่าพากันว่าน่ะเนาะ เห็นแล้วเห็นแล้วนายก็พากันโจมไหขึ้นมาไหมันหน่วยใหญ่เดะ โจมขึ้นมาบัดนี้ ไหนั่นค่อยงะออกงะออกไหแตกพี่น้องไหห่านออกแหมงะออกงะออก บัดนี้โจมขึ้นมาจากน้ำแหม จากใต้น้ำ ไหมันแตกงะออกจั่งซี้พี่น้อง บ่มีหยังมีแต่หัวกะโหลก หัวกะโหลกแขวยิงอยู่แล้วว่ายิงฟันน่ะแหม ทิ่มไหเท่านั้นแหล้วเลาว่า ทิ่มไหแล้วก็แล่นแหล้วพากันขึ้นจากน้ำ ขึ้นจากน้ำบัดนี้ไปเอาควายออกจากโคก สิพากันไล่ไปโคกอื่นน่ะแหมไล่กลับขึ้นมาทางบ้านพี้แหมขนาดเพิ่งไปตอนเช้าเดะนี่เลาเว้า บัดนี้เข้าในดอนแล้วว่า ไปได้ยินเสียงคนดีดไห ดีดไหอยู่ในดอนหม้องอัน เลี้ยงควายแหมปล่อยควายกินหญ้าเพกแหม บ่แม่นเสียงอันไหหน่วยเดียวเด้พี่น้องบัดนี้ เสียงไหนั่นเสียงขึ้นเสียงลงเสียงขึ้นเสียงลงดีดไหน่ะแหม ปะโธ่เราว่าจับควายแหล้วควายไผควายมันน่ะแหม ไล่เท่านั้นแหล้วเทิงไล่เทิงตีเอาเสือกตีควายแล่น เสียงไหน่ะยังก้อง ก้องอยู่ในดอนนี่แหมคือจั่งได้ยินอยู่ในก้องอยู่ในหูพร้อมนี่ล่ะ โอ๊ย จนว่าพ้นนั่น ห้วยส้มป่อย จั่งบ่ได้ยินเสียงไหเลาว่า บ่ได้ยินฮอดเสียงคนดีดไหเลยเลาว่า โอ๊ยแต่มื้อนั้นมาบ่ไปฮอดเลี้ยงอั่นควายอั่น ห้วยส้มป่อยบ่ไปเลยเลาว่า เห็นคักคักเห็นจะจะ ไหจั่งใดจั่งไปกลิ้ง ล้มลงกลิ้งได้เลาเว้า เลาเว้าสู่ยายดวนฟังเดะนี่ พ่อใหญ่ก็เราก็เห็นเลาว่าแต่เป็นบ่าวเลาเล่าให้ฟังเนาะไปเลี้ยงเห็นกับหูกับตาเลาว่า บัดเป็นตาย้านคักคือโจมไหขึ้นมาไหมันงะออก มีตั้งแต่หัวกะโหลก อยู่ในไหนั่นแหม นั่นล่ะยายดวนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นตำนานผีห้วยส้มป่อย สมัยแต่ก่อนกี้เลาเว้าให้ฟังเลาว่า หม้องนั้นผีมันดุ ห้วยส้มป่อยนั่น เลาเว้าให้ฟัง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมาพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ